สวัสดีครับ วันนี้จะมาขอต่อ การสะสมเหรียญกษาปณ์ไทย เป็นตอนที่สอง ก็จะขอเริ่มที่เหรียญแต้เม้งท่งป่อ ในองค์พระบาทสมเด็จ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4จากภาพบนจอมอนิเตอร์ท่านจะเห็นเป็นเหรียญทองคำ ด้านหน้า เป็นตรา ราชรัญญากรของ องค์พระบาทสมเด็จ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 เป็นตรา พระมหามงกุฎ ประกอบด้วยฉัตร สองด้าน ออกแบบได้งดงามมากครับ นับเป็นเหรียญ แรกๆของสยามประเทศ ด้านหลัง เป็นทั้งภาษาจีนและภาษาไทย ภาษาจีนน่าจะอ่านว่าแต้เม้งท่งป่อ ส่วนภาษาไทยนั้น มีตัวอักษรว่ากรุงสยาม มีทั้งเหรียญทองคำและเหรียญเงิน ผมจะอ่านถึงประวัติของเหรียญนี้ ให้ท่านได้ทราบ โดยสรุป ว่า ประวัติเหรียญแต้เม้งท่งป่อ ได้สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2407 ซึ่งถือว่าเป็นเหรียญที่สร้างขึ้นเป็นเหรียญที่ระลึกเหรียญแรก รุ่นแรก ของประเทศไทยซึ่งได้สร้างขึ้นในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้า อยู่หัว พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ทรงเจริญพระชนมายุครบ 60 พรรษา โปรดเกล้าให้ผลิตเหรียญเฉลิมพระชนษาแบ่งชนิดได้2ชนิดคือเหรียญทองคำและเหรียญเงินมีน้ำหนัก 4 บาทหรือ 60 กรัม เท่ากับพระชนมายุของพระองค์ที่เพื่อพระราชทานเป็นที่ระลึก และโปรดเกล้าให้ประดับเป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์และเนื่องจากเหรียญนี้มีอักษรจีนอยู่ด้านหลังอ่านออกเสียงภาษาแต้จิ๋วว่าแต้เม้งท่งป่อ ซึ่งแปลว่าเงินตราแต้เม้งซึ่งเป็นพระนามภาษาจีนของรัชกาลที่ 4 ทำให้เหรียญนี้นิยมเรียกกันว่าแต้เม้ง ซึ่งเหรียญนี้ทั้งยังเป็นเหรียญกษาปณ์ คือมีราคาหน้าเหรียญชำระได้ตามกฎหมายแล้วยังถือว่าเป็นเหรียญที่ระลึกเหรียญแรกของไทยอันหนึ่งพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาเพิ่งเริ่มเป็นครั้งแรกในรัชกาลที่ 4 เนื่องด้วยคนสมัยเก่าเชื่อว่าผู้ใดรู้วันเดือนปีเกิดของตนเองอาจนำไปทำไสยศาสตร์ได้ดังนั้นพระมหากษัตริย์ในยุคก่อนจึงมิได้ให้มีการฉลองพระชนมพรรษาแต่อย่างใด ราคาเหรียญปัจจุบันตามแต่เหรียญหลัก หากสภาพดีก็หลายแสนบาทจนถึงหลายล้านบาททีเดียว นับเป็นเหรียญที่นักสะสมแสวงหากันมากของเลียนแบบก็มีเยอะแต่ก็ดูง่ายเหรียญแต้เม้งรัชกาลที่ 4 และเหรียญพระเจ้าหมินหมางแห่งเวียดนาม ในที่นี้จะกล่าวเฉพาะเหรียญแต้เม้งทุ่งป่อของรัชกาลที่ 4 เท่านั้น ในสมัยปีพ.ศ. 2507 ซึ่งเป็นปีที่รัชกาลที่ 4 ขออภัย ในสมัยปีพุทธศักราช 2407 ซึ่งเป็นปีที่รัชกาลที่ 4 มีพระชนมายุครบ 60 พรรษา จึงมีการผลิตเหรียญเฉลิมพระชนมพรรษาขนาด 4 บาท เป็นเหรียญเงินและเหรียญทองด้านหน้าเป็นรูปมงกุฎคล้าย ด้านหลังมีภาษาไทยอยู่ตรงกลางเขียนว่าแต้เม้งท่งป่อ แปลว่าเงินของแต้เม้งเหรียญนี้พระองค์ทรงให้ประดับได้ดังเครื่องราชอิสริยาภรณ์แต่ผลิตออกมาน้อยมากมีขนาดใหญ่กว่าเหรียญทั่วไปเส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากับ 45 มิลลิเมตรน้ำหนัก 60.77 กรัมด้วยการที่ผลิตออกมาน้อยและมีคุณค่าสูง ดังเครื่องอิสริยาภรณ์จึงมีนักสะสมต้องการกันมากประกอบกับความสวยงามของเหรียญ และเป็นเหรียญเดียวที่ภาษาจีนอยู่บนเหรียญจึงมีความนิยมสูงและมีราคาซื้อขายที่แพงมากๆ ราคาซื้อขายเหรียญแต้เม้งราคา เหรียญเงินราคา 650,000 บาท เคยมีการประมูลผ่านทางกรมธนารักษ์ราคาสูงถึง 1 ล้านบาท จากประวัติศาสตร์รัชกาลที่ 4 ทรงทราบว่าพระเจ้าหมินหมางกษัตริย์ประเทศเวียดนามในสมัยนั้นมีการผลิตเหรียญเงินที่มีอักษรจีน4ทิศเหมือนกันว่า เม่งเหม็งทงป้อจึงเป็นที่มาของการทำเหรียญแต้เม้งทงป้อในเวลาต่อมา ทั้งหมดนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณ ท่านที่โพสต์ เรื่องนี้มาคือ เบอร์มิวดาไทย ประวัติแต้เม้งทงป่อรัชกาลที่ 4 ครับ ผมก็จะเลยมาถึงเหรียญกษาปณ์และเหรียญที่ระลึกรัชกาลที่ 5 ที่สุดหายาก เหรียญสำคัญในสมัยรัชกาลที่ 5 เป็นบทความของนางสาวภักทิยารมทัศมาลัย ก็ได้กล่าวถึง พระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยสังเขป จนได้มาบรรยายถึงเกี่ยวกับเรื่องเหรียญ ที่ได้สร้างขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เหรียญกษาปณ์และเหรียญที่ระลึกบางเหรียญที่สร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 เปรียบเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเครื่องรางชั้นดีที่สามารถดลบันดาลให้ได้ตามความปรารถนาและด้วยความเชื่อดังกล่าวนี้เองทำให้เหรียญที่สร้างขึ้นในรัชสมัยนี้เป็นที่ต้องการและมีมูลค่าสูงมากในปัจจุบัน บางรุ่นมีมูลค่าตั้งแต่หลักร้อยบาทพันบาทจนถึงล้านบาทเลยทีเดียวเหรียญที่ได้รับความนิยมสูงสุดในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีอยู่จำนวนมากมายหลายโอกาสด้วยกันดังนี้ 1. เหรียญปราบฮ่อ เหรียญปราบฮ่อเป็นเหรียญราชอิสริยาภรณ์เหรียญแรกที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นบำเหน็จความชอบแก่ผู้ไปราชสงครามทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2427 สำหรับพระราชทานเป็นบำเหน็จความกล้าหาญแก่ผู้ไปราชการทัพปราบปรามพวกโจรฮ่อที่มารุกรานชายพระราชอาณาเขต ฝ่ายเหนือลักษณะเป็นเหรียญรูปกลม ด้านหน้าเป็นพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวผินพระพักตร์ไปทางขวาและด้านหลังเป็นรูปพระสยามเทวาธิราช ทรงช้างถือพระแสงของเงาเหรียญปราบฮ่อประดับแพรแถบสีดำ ริมขอบเหลือง เหรียญนี้เป็นเหรียญหายากและปัจจุบันมีมูลค่าสูงถึงหลัก หลายล้านเลยทีเดียว 2. เหรียญรัชดาภิเษก เหรียญรัชดาภิเษกสร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2436 เพื่อพระราชทานเป็นที่ระลึกเนื่องในวโรกาสงานพระราชพิธีรัชดาภิเษกทรงครองราชย์ 25 ปี โดยเหรียญพระราชทานนี้จะมี 3 แบบคือ เหรียญเงินประดับแพรแถบพระราชทานให้ฝ่ายหน้า วงเล็บบุรุษ เหรียญเงินเปล่าไม่ประดับแพรแถบพระราชทานให้ฝ่ายในวงเล็บสตรี และเหรียญทองแดงพระราชทานให้พระภิกษุสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ 3. เหรียญรัชมังคลาภิเษก เหรียญรัชมังคลาภิเษกสร้างขึ้นในพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษกครองราชย์ 40 พรรษาในปีพุทธศักราช 2451 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้จัดสร้างเหรียญที่ระลึกทรงทองคำและเงินเพื่อพระราชทานแก่พระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการบริพาร และข้าราชบริพารด้านหน้าเหรียญเป็นพระบรมสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอีกด้านหนึ่งเป็นรูปครุฑ เหรียญดังกล่าวได้รับการออกแบบโดยนักออกแบบผู้ที่มีชื่อเสียงชาวฝรั่งเศสชื่อนายเฮนรี่ออกัสเต้ และในคราวเดียวกันนี้ได้มีการเปิดพระราชานุสาวรีย์หรือพระบรมรูปทรงม้าขึ้นด้วย และได้โปรดเกล้าให้สร้างเหรียญที่ระลึกสำหรับเป็นที่ระลึกการเปิดพระราชานุสาวรีย์หรือพระบรมรูปทรงม้าขึ้นเป็นเหรียญรูปไข่ทำจาก ทองคำเงินทองแดงเงินกระไหลทองแดง ลงยาและเงินลงยาด้านหน้าเหรียญเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงม้าบนฐานอนุสาวรีย์และด้านหลังเหรียญมีข้อความว่าที่ระลึกที่ได้ฉลองพระเดชพระคุณในงานรัชมังคลาภิเษกรัตนโกสินทร์ศก 127 เหรียญที่ 4 เหรียญประพาสมาลา เหรียญประพาสมาราสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2440 มีทั้งชนิดทองคำและทองแดงเงิน เพื่อเป็นที่ระลึกในการเสด็จพระประพาสยุโรปเป็นครั้งแรกของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ในพระองค์แรกในประวัติศาสตร์ไทย ที่ได้เสด็จประพาสประเทศต่างๆในยุโรป ด้านหน้าเหรียญเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครึ่งพระองค์ ผินพระพักตร์ทางซ้าย และเหนือพระอุระขวาเป็นชื่อของผู้ออกแบบชื่อออกัสปาเต้ ด้านหลังเหรียญมีข้อความว่าที่ระลึกในการเสด็จพระราชดำเนินประพาสยุโรปตั้งแต่วันที่ 7 เดือนเมษายน ถึงวันที่ 16 เดือนธันวาคม รัตนโกสินทร์ศก 116 ที่ขอบเหรียญมีภาษาฝรั่งเศสว่า Monnaie de Paris Argent และที่ขอบเหรียญทองแดง Monnaie de Paris Argent เป็นเหรียญกลมขนาดใหญ่ 5. เหรียญดุษฎีมาลาหรือเหรียญทรงยินดี เหรียญดุษฎีมาลาหรือเหรียญทรงยินดีสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2425 เป็นเหรียญราชอิสริยาภรณ์ที่ทรงพระราชทานให้แก่ผู้รับพระ ราชการสนองเบื้องพระยุคลบาททางด้าน การประดิษฐ์คิดค้นสิ่งใหม่ที่ไม่ได้ลอกเลียนแบบใครหรือนักปราชญ์กวีต่างๆด้านหน้าเหรียญเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวด้านหลังเป็นรูปพระสยามเทวาธิราชทรงพระขรรค์ยืนแท่นพิงโล่ พระหัตถ์ขวาทรงพวงมาลัยตรงกลางจารึกชื่อบุคคลผู้ได้รับพระราชทานมีห่วงยึดกับเหรียญติดกับแผ่นโลหะซึ่งจารึกว่าทรงยินดี เหรียญดุษฎีมาลาห้อยประดับแพรแถบสีแดงขาวสลับพระบรม สำหรับพระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการบริพารและข้าราชการฝ่ายใน และประดับแพรแถบสีชมพูขาวสำหรับข้าราชการพลเรือน 6. เหรียญที่ระลึกเสด็จกลับจากยุโรป เหรียญที่ระลึกเสด็จกลับจากยุโรปสร้างขึ้นในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสยุโรปเป็นครั้งที่สองเมื่อปีพุทธศักราช 2450 มีสองชนิดคือทองคำและทองขาว สำหรับเหรียญชนิดทองคำนั้นพระราชทานแก่ เด็กผู้มีบรรดาศักดิ์สูงและพระบรมราชาและพระบรมวงศานุวงศ์ผู้ใกล้ชิด ด้านหน้าเหรียญเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ผินพระพักตร์ทางซ้ายและด้านหลังมีข้อความเสด็จกลับจากยุโรป รัตนโกสินทร์ศก 126 คำว่าเสด็จกลับนี้มีความหมายเป็นสิริมงคล และมีความเชื่อว่าผู้ใดได้ครอบครองเหรียญดังกล่าวจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง เป็นเหรียญรูปใบเสมา ต่อไปผมขอ กล่าวถึงเหรียญกษาปณ์ไอยราพต ตามภาพจะเห็นว่า เป็นเหรียญที่ปิดอยู่หน้าตลับเงิน ฝีมือช่างหลวงสวยงามมาก เป็นเหรียญผินพระพักตร์ข้าง ออกแบบโดย ออกุสปาเต้ ตลับเงินนี้ ได้สร้างขึ้นเพื่อ พระทานในงานพระบรมศพ ขององค์พระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 รัตนโกสินทร์ศก 129 ออกแบบและสั่งทำ โดยช่างหลวง ด้านหลังของเหรียญจะเป็นรูปของ ไอยราพตคือช้างสามเศียร มีคำว่า1 บาท รัตนโกสินทร์ศก 127 สยามรัฐ เหรียญนี้มีเอกลักษณ์คือ ภาพช้างสามเศียรและพระบรมสาธิสลักษณ์นั้นจะหันกลับไปคนละข้าง คือตรงข้ามทิศกัน พระบรมสาธิสลักษณ์ขององค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นั้น แกะโดยออ กุส ปาเต้ ศิลปินชาวฝรั่งเศส ออกแบบได้งดงามมาก รวมทั้งช้างสามเศียรด้วย หรือเรียกว่าไอยราพต นับเป็นเหรียญกษาปณ์ ที่มีราคากำหนดในหน้าเหรียญ เหรียญแรกของ สยามประเทศ ภาพที่ท่านเห็นในจอมอนิเตอร์เป็นการเปรียบเทียบระหว่างเหรียญเงินกับ เหรียญเงินแท้กับเหรียญปลอม เหรียญนี้มีการปลอมกันมากมายมหาศาล นะครับ เนื่องจากมีความต้องการในตลาดสูงมาก อันนี้เป็นกล่องเงินซึ่ง สร้างขึ้น เพื่อพระราชทานแก่ พระบรมวงศานุวงศ์ ในสมัยรัชกาลที่ 6 ยอดเหรียญอันดับหนึ่งในสมัยรัชกาลที่ 5 ที่คนนิยมเก็บหากันมากที่สุดอันดับหนึ่งก็คือเหรียญปราบฮ่อซึ่งซื้อหากันเรือนล้านหรือสูงกว่านั้นแต่จะหาของจริงยากมากๆและมีปลอมกันประมาณ 99.99% หรือแทบจะเรียกได้ว่าปลอมร้อยทั้งร้อยและของจริง ต้องเป็นเนื้อเงินเท่านั้นเนื้ออื่นไม่มีเนื้อทองแดงที่ทำขึ้นเป็นตัวอย่างก็ไม่เป็นที่ยอมรับกันเพราะคนที่ ได้จะต้องไปทำสงครามปราบฮ่อจึงจะได้รับดังนั้นจึงมีน้อยมาก ถ้าอยากจะเห็นของจริงก็ต้องเข้าไปดูในพิพิธภัณฑ์เครื่องราชในพระบรมมหาราชวัง อันดับสองที่นิยมกันมากสำหรับนักสะสมเหรียญรัชกาลที่ 5 ก็คือเหรียญไอยราพต หรือเรียกทั่วไปว่าเหรียญหนวด หรือเหรียญช้างสามเศียรรัตนโกสินทร์ศก 127 ซึ่งตรงกับปีที่ครองสิริราชสมบัติครบ 41 ปี เหรียญนี้ได้สั่งให้โรงกษาปณ์ที่ฝรั่งเศสคือโมเน่เดอปารีส ทำขึ้นโดยประติมากรคนดังชื่อออกัสติน ปาเต้เป็นคนปั้นขึ้นและสั่งผลิตขึ้นใน ปีรัตนโกสินทร์ศก 127 หรือคศ 1908 เท่ากับปีพศ 2451 จำนวนที่สร้างมีประมาณ 1.04 ล้านเหรียญซึ่งถือว่ามากพอสมควรแต่ว่ากว่าเหรียญจะสร้างเสร็จและส่งมายังประเทศสยามสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือพระปิยมหาราชเจ้าของปวงชนชาวสยามก็ถึงแก่สวรรคตแล้ว รัชกาลที่ 6 จึงทรงมีพระดำริให้นำเหรียญนั้นมาแจกจ่ายเพื่อเป็นที่ระลึกในงานพระราชพิธีเพลิงศพจำนวนหนึ่ง นำไปสร้างเป็นตลับเงินคู่ตลับเงินเดี่ยวและแผ่นเงินที่จารึกสำหรับข้าราชบริพาร ที่ พระบรมวงศานุวงศ์แต่ประชาชนทั่วไปจะได้รับเหรียญที่คนสมัยก่อนนิยมเอาไปให้เกจิอาจารย์ดังๆไปทำการจารเพื่อเป็นสิริมงคลดังนั้นเหรียญนี้จึงมีรอยจารกันมากที่สำคัญ เหรียญนี้มีปลอมกันมากเช่นเดียวกันเพราะราคาแพงดังนั้นต้องมีวิธีดูให้ดี วิธีดูคือ 1 เหรียญจะต้องมีเนื้อเงิน หนักประมาณ15กรัมบวกลบเล็กน้อยหรือเท่ากับ1บาทนั่นเอง 2. ด้านหัวกับด้านก้อย ด้านช้างสามเศียรจะต้องกลับหัวกัน 3. ลักษณะอักษรจะต้องชัดเจนและด้าน พระอังสะไหล่ซ้ายจะมีอักษรโรมันตัวเล็กๆกำกับว่า A จุด ปาเต้ 4. ที่สันเหรียญจะมีรอยขนแมวขึ้น ขั้นกลางระหว่างรอยเหรียญ 5. รอยหยักตรงขอบเหรียญทั้งสองด้านจะต้องไม่ขาดจากกัน พิจารณาจากเหรียญจริง ด้านหลังเหรียญซึ่งจะต้องกลับหัวกลับหางกลับอีกด้านหนึ่งและตรงหัวช้างต้องมีมงกุฎเสมอ หัวช้างโล้นๆเป็นของปลอม 1,000,000% ขอบเหรียญ จะมีเส้นเล็กๆ อยู่ตรงรอยซี่ระหว่าง จักร ใหญ่ รอบๆเหรียญ ด้านสันเหรียญถ้าสังเกตให้ดีจะมีเส้นเล็กเหมือนหนวดแมวอยู่ระหว่างเฟืองทุกอัน หรือเกือบทั้งหมด น้ำหนักเหรียญจะต้อง15 กรัม ถ้ามีมากหรือน้อยนิดหน่อย หากเกินกว่านั้น ถือว่าปลอม สาเหตุว่าเหรียญนี้ผลิตมากกว่า1 ล้านเหรียญแต่ทำไมหายากก็มีเรื่องเล่าว่าช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเกิดเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลกก็เลยเอาเหรียญนี้ไปหลอมเป็นเงินเพราะราคาเงินแท่งตอนนั้นราคาสูงกว่าราคาเหรียญบาทหนึ่งณขณะนั้นน่าเสียดายนะครับที่เอาเหรียญดีๆไปหลอมเสียหมด ก็เอาไปทำเครื่องเงินขันเงินเข็มขัดเงินหรือสร้อยเงิน เลยทำให้เหรียญมีจำนวนน้อยทำให้ราคาแพงเท่าที่เห็นกันอยู่ในปัจจุบัน ก็ต้องขอขอบคุณผู้ที่บันทึกบทความเรื่องนี้ ไว้ณโอกาสนี้ด้วย ครับวันนี้ก็ขอ ยุติ ตอนที่2ในเรื่องการสะสมเหรียญกษาปณ์ไทย ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ลาก่อนแล้วครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับ